ฟ์นิดนึงนะคะ มันสวยมากเพื่อนๆ มันสวยมากๆนะคะ หมุนกล้องเร็วไปหรือเปล่านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมอ้อนนะคะ ทั้งตอนนี้นะคะ แล้วก็ย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณไว้ก่อนยังไม่มีใครเข้ามาดูอีอีอีนะคะ เพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราไลฟ์กันไปนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อเป็นบรรยากาศ เอาหิมะหนาวๆมาฝากเพื่อนๆเนาะ แวะชมมันนันบ้านมาดามอ้อนแอนนิดนึงนะคะ โอ้บ้านใครเอ่ยนะคะ บ้านใครเอ่ยสวยงามจริงเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวออนไลฟ์ไปนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนะคะจะออกไปส่งนะคะ แม่ต้อยไปทำงานนะคะที่ในเมืองนะคะ แล้วก็ไม่รู้นะคะ อยากเปิดร้านขายอาหารวันนี้ด้วยผัวก็บอกไม่ไปเที่ยวหาปู่เหรอนะคะ แล้วก็เออลังเลนิดหน่อยนะคะ เงินก็อยากได้ไหมเพื่อน <laughs> เงินก็อยากได้ไหมเพื่อนนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราดูกันเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะ Jättefint väder idag jättefint väder นะคะ ออกแดดมาก็มีความสุขเลยนะคะเพื่อน อากาศมันดีนะคะ ถึงแม้จะหนาวเหน็บนะคะ แต่ว่าถ้าอากาศนี้แดดออกๆนี้นะคะ มันมันน่ามายืนกลางแดดอากาศมันสดชื่นนะคะ รับทั้งแสงพระอาทิตย์นะคะ รับแสงทั้งอากาศดีๆนะคะ เป็นห่วงเพื่อนๆทางเมืองไทยอ่ะมีข่าวมาว่ายูทูบเบอร์คนหนึ่งเขาบอกว่าหมอกควันมันเริ่มมาแล้วเหรอคะเพื่อนๆน่ากลัวเนาะกำลังจะไปเดือนหน้าค่ะ ก็ลืมจริงๆไม่ใช่ว่าลืมไปนะจำได้อยู่แต่ว่าลืมคิดตรงจุดนั้นไปเราคิดแต่ว่าเราจะไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไหว้สาพระนะคะ ไปปีใหม่เมืองบ้านเฮานะคะเพื่อนๆแล้วก็เลยเอ่อลืมลืมคิดแต่ก็ไม่ได้คิดมากเพราะว่าตั้งใจจะไปอยู่แล้วนะคะ อันนี้ komma hit eller inte gå på vägen Kom mamma inte öppna än ลูกนะคะ สวัสดีนะคะ Hej hej allihopa นะคะ ไม่รู้คนดูเป็นคนไทยหรือฝรั่งหรืออะไรนะคะฮะ Ja okej vill du leka i farfar hus นะคะอ่า komma hit men inte gå någonstans ลูก ลูกวิ่งไปนู่นแล้วนะคะเพื่อนๆดูอากาศไปนะคะ อากาศดีดีนะคะ แม่อ้อนชอบมากเลยนะคะ แดดออกๆแบบนี้นะคะ อุณหภูมิติดลบไม่เยอะนะคะ จริงๆอยากไปเล่นสกีอยู่นะคะ เพื่อนๆมันน่าเล่นน่าเที่ยวมาก Hej hej มาดามต้อย
Hej.
<laughs> นะคะ มาดามต้อยนะคะ เดี๋ยวจะออกไปทำงานนะคะ เก็บเงินเยอะๆไปเที่ยวเมืองไทยใช่ไหมยาย สวัสดีทุกผู้ทุกคนยายมันลื่นหน่อยนะยายไปทางนู้นไหมนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ แบบนี้มันก็อาจจะลื่นได้เห็นไหมเพื่อนๆนะคะ ยายไปทางนู้นนะคะ ผัวก็ขุดหิมะนะคะ เป็นทางไม่ให้อย่างดีผัวประเสริฐนะคะ เงินทองเอาไว้กันทีหลังนะคะเพื่อนๆขอเป็นคนดีรักเราจริงเราก็อยู่ด้วยกันได้อยู่นะคะเพื่อนๆโอ้ titta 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 สวยมากๆนะคะ Jättefint väder นะคะ Fin utsikt från Orsa นะคะแม่ก็จะปนภาษาสแวนไปนิดนึงเนาะเพราะว่าเขียนภาษาสวีเดนไปด้วยนะคะเพื่อน Beautiful ว้า beauty beautiful ว้า <laughs> ยังติดภาษาสแวนมาอยู่นะเพื่อน Is this very beautiful in Sweden now? Sunshine and not too cold นะคะ ไม่หนาวเกินไปเพื่อนๆชอบมากเลย เพื่อนชอบมากเลยนะคะ ดูโต๊ะ โต๊ะอ้อน เต็มไปด้วยหิมะนะคะ ขอบคุณที่ยังรับชมนะคะ Thank you for watching. Thank you for support นะคะ คนบางคนก็ยัง ถ่ายไปเยอะๆเลยแม่มันสวยเนาะ แดดออกเงี้ยน่าถ่ายมากเลยจ้ะเพื่อนๆน่าถ่ายมากเลยนะคะ อันนี้ก็เฝ้ารอคอยแดดกันนะคะ พอแดดมาถึงเราก็ออกมานะคะ สูดรับอากาศบริสุทธิ์กันนะคะ เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ ดูกันไปเล่นๆเนาะเดี๋ยวอ้อนเดินไปดูวังรถวังอ้อนนิดหน่อยก่อนดีกว่าเนาะจะค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่าบันไดนี้มันผัวเอาเขาเรียกอะไรอะเอาเกลือมาโรยนะคะ มันก็จะอาจจะลื่น แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวขอเดินไปนิดนึงไม่รู้สัญญาณจะขาดหายหรือเปล่าแต่ แม่แม่ช่วยเอา <sighs> ค่ะอู้ผัว Duktig du då älskling นะคะ ความฉลาดด้วย jätteduktig idag då älskling <laughs> นะคะผัวเอาออกมาให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ Det fastnade igår ค่ะ Min man är jätteduktig va. Jag försöker många gånger men kan inte นะคะ เราจะได้มีป้ายไว้บอกคนอื่นแล้วว่าเราเปิดแล้วนะคะเพื่อนๆ หยุดไปนานนะคะ Öppet bara en månad นะคะ Nu till sista Vasaloppet นะคะ Vi ska försöka tjäna pengar åka Thailand <laughs> พูดเป็นต่อยหอยเลยนะเพื่อนๆ Grammatik ค่อยว่ากันทีหลังนะแม่ก็ขี้ลืมนะเพื่อนๆนะ <laughs> ให้นะคะ Fin fint väder idag นะคะ สวยมาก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 แดดออกแบบนี้น่ามาชมวิวทิวทัศน์ไม่น่าจะไปไหนย่าน่าจะอยู่แถวเนี้ยแหละ <laughs> จริงๆ อยากไปเล่นหิมะบนดอยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ค่อยเก่งอะมันไม่ค่อยคุ้มแหละเราคิดว่านะคะ หรือว่าจะไปดีวะ <laughs> เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนใจดูก่อนนะคะ เงินก็อยากได้นะคะ ของก็อยากขายนะคะเพื่อน พี่ยูอะงอนละพอเน็ตหมดแป๊บนึงก็หายไปเลย <laughs> ดูสิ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 โอ้เดือดหน่อยก็มาขอบพระคุณนักๆเจ้า ขอบพระคุณนักๆเจ้า Thank you a lot get thank you a lot Tack så jättemycket นะคะ ทุกอย่างจมอยู่ในกองหิมะนะคะ จากที่เอ่อ summer ก็รื่นเริงตะล่องตะแล่งนะคะ ตอนนี้ก็ทุกอย่างจมอยู่ในหิมะนะคะ โอ๊ย ไม่รู้ใครเข้ามานะจ๊ะ คนไทยคนเมืองคนในหยังก็มาฮู้มาฮู้เรื่องหันโซเฟียคนเดียวนะโซเฟียนะคะ ทุกอย่างนะคะ Växthus นะคะเอ่อเรือนกระจกนะคะ Växthus นะคะ ก็เต็มไปด้วยหิมะนะคะ ข้างในก็มีของเอาไปเก็บด้วยเพื่อนๆเพราะว่าต้องหลบหิมะกันนะคะ ดูซิทุกอย่างเป็นหิมะเป็นความขาวเป็นความสวยงาม วันนี้สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆวันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ แม่อ้อนจะไม่ยอมแพ้นะจ๊ะแม่อ้อนจะไม่ยอมแพ้ <laughs> ดูหิมะเกาะนะคะ สวยเพื่อนๆสวยนะคะเออยิ่งมีแสงแดดอะเนาะเวลาถ่ายอะไรตอนแสงแดดจัดๆนะมันจะสวยนะคะ มันจะสวยนี่เป็นเทคนิคของการถ่ายรูปหรืออะไรก็ตามนะคะเพื่อนๆ Fin นะ beautiful นะคะ beautiful นะคะ นี่นะคะ หิมะเกาะนะคะ ตามรอยของเขาเรียกอะไรไม้นะคะ รั้วนะคะ ก็คนไทยอะเนาะ <laughs> เห็นอะไรก็ถ่ายขี้ก็ถ่ายตดก็ถ่ายเพื่อนว้าวนะคะ เห็นอะไรก็โลกสวยยังโลกสวยอยู่ได้นะคะเพื่อนๆเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ บางวันก็เขาเรียกอะไรนอยนะคะ บางวันก็ป่วง บางวันก็สดชื่นขึ้นมานะคะ มันเป็นธรรมดาวัฏจักรของชีวิตนะคะเพื่อนๆเราอย่าไปเครียดเกินไปเนาะบางทีพี่ยูก็เอามาแชร์ให้เราช่วยเรานะคะ Thank you very much you you นะคะพี่ยูนะคะ ช่วยแชร์ให้อ้อนนะคะ อันนี้นกฟลามิงโก้นะคะ เป็นไฟด้วยนะคะเอ่อเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ ตอนกลางคืนมันจะฉายแสงของมันเองนะคะเพื่อนๆน่ารักมากเลยนะคะ เก็บตกเก็บตกบรรยากาศรอบด้านไปนะคะเพื่อนๆทักทายพูดคุยกับอ้อนนะคะวู้ <laughs> นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง จะสวัสดี Tack for watching นะคะ Thank you for watching me นะคะ Tack så mycket att titta på mig. Glöm inte att tryck like eller subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะเจ้า แชมป้าแชมป้านะคะ คุณผัวยกอันป้ายมาให้นะ <laughs> Tror du att jag öppnar vad heter det salong idag eller inte? Det är jättefin väder men vet inte eller hur?
Ja, du lär ju ändra på Facebook att det är öppet.
โดนดุนิดนึงนะคะ Ja, om jag öppet tror du ska ha kund eller hur?
<chuckles> นะคะ ใจหนึ่งก็อยากไปเที่ยวนะ วันนี้คนจะ อ๋อ เนี่ยพูดถึงก็มากันนะคะ รถนะคะ รถที่มีอะไรอะ หลังคาอยู่ข้างบนเขามีกล่องนะคะ ส่วนใหญ่จะนี่ค่ะ มุ่งหน้าไปเกรินกริดกันนะคะ ไป เอ่อ อกกะขวีดู้ ไปสกอขวีดู้กันนะคะ ก็เราเขามัวไปมุ่งหน้าไปกัน เขาจะแวะซื้อของร้านเราหรือเปล่าเนาะ <laughs> บางทีเราต้องคิดเยอะๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่เห็นอากาศดีๆก็อยากจะเปิดอยากจะขายนั่นน่ะ ไม่ ไม่คิดเลยนะคะว่าเขาจะมาหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ อากาศดีดีนะคะเพื่อนๆ ไปกันนะคะ ข้างบนดอยนี่จะมีสกีรีสอร์ทนะคะ ก็จะมีคนมาเที่ยวกันพอสมควรนะคะ ยิ่งหน้านี้นะคะ แต่อ้อนว่านะทำไงดีอะ อยากขายก็อยาก อยากไปเที่ยวก็อยาก นิสัยไม่ดีเนาะ <laughs> นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมกันมาตั้งนานนะคะ ถ้ายอดตกไปอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคงจะวางแล้วเพื่อนๆเนาะ ก็น้ำลายเหนียวนิดนึงนะ <laughs> ไม่คิดเลยว่าการจะเป็นยูทูบเบอร์มันจะเหนื่อยขนาดนี้ ใช่ไหม นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ Thank you very much ขอบคุณนักๆนะเจ้านะคะ เมื่อกี้ไปชมพี่เขาอ่ะ ถนนคนเดินที่ถนนวัวลายมานะจ๊ะ สนุกสนานมากเลยเนาะ เมืองไทยก็เป็นอีกแบบ เมืองนอกก็เป็นอีกแบบเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคน คุณชายผัวเอาน้ำมาฉีดนะคะ โชว์อีกนะคะ What you do ดอก
Nej, du ska åka då. Jag vill också.
<chuckles> อ๋อ มามาเดี๋ยว วิวดูยอกอัพหน้า
Men eh,
ทอมอดอีละโห
min salongen, jag hämtar henne. Jag måste sätta till kontor jag direkt inte.
<sighs> นะคะ ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่ได้เป็นเพื่อนด้วยกันอยู่นะคะ ลิ้นอาจจะพันนิดนึงนะคะ แม่ก็มือใหม่หัดขับนะเพื่อนๆเนาะ โอ้ สวัสดีค่ะ คุณลูกหนอน สวัสดีค่ะ คุณลูกหนอน มีคนสงสัยว่าทำไมชื่อลูกหนอน ชื่อดีๆมีเยอะแยะทำไมไม่ตั้ง <laughs> หัวเราะกันไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วเหรอคะ ยัง ยัง ยังแป๊บนึงคุณลูกหนอนเข้ามาก็เลยยังไม่ไป <laughs> นะคะ ไม่ทันกันตลอดเลยนะลูกหนอนเนาะนะคะ เดี๋ยวอ้อนก็อยู่อีกสักแป๊บๆเดินไปเดินมานะคะ ถ้ายอดมันตกลงไปเยอะอาจจะไปนะคะ ลูกหนอนยังไม่ไปยังไม่ไปยังมีลมหายใจนิดนึงนะจ๊ะ มีเพื่อนเข้ามาพูดคุยก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ บรรยากาศสวยเนาะ ลูกหนอนเดี๋ยวให้ดูนะ อายายไปเปิดไปเปิด
Vad vad?
เปิดจะเอาอาหารไม่ใช่หรอ อากาศมันดีค่ะ คุณลูกหนอนวันนี้นะคะ บรรยากาศสวยแสงสวยนะคะ ข้างในมีเยอะแยะแม่หาเลยจ้ะนะคะ ข้างในมีเยอะหาเลย นี่บ้านอ้อนแอนเองนะคะ บ้านไม่ใช่บ้านอ้อนแอนบ้านผัวอ้อนแอนค่ะนะคะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูข้างบนสวยลูกหนอนนะคะ ชื่อน่ารักชิมิมะ <laughs> น่ารักมาก เราเข้าใจไงว่าลูกหนอนมันก็คือตัวที่ได้กระดุกกระดิกอยู่ในน้ำนะใช่ไหมที่เป็นลูกของยุงใช่ไหมอันอ่ะอันนั้นลูกน้ำอ่าลูกหนอน <laughs> ลูกหนอนคือหนอนตัวเล็กๆเป็นลูกของหนอนใช่ไหมคะ <chuckles> น่ารักน่ารักชื่ออะไรก็น่ารักค่ะถ้าเรารักเราชอบเราอยากทำเราก็ทำนะคะเพื่อนๆโอ้ยดูวิวทิวทัศน์เสร็จแล้วนะคะอยากเล่นหิมะใช่ไหมคะพี่ภาคลพบุรีสวัสดีค่ะมามามาเล่นด้วยกันนะคะ มามามาเล่นด้วยกันนะคะวันนี้อากาศดีเนาะเดี๋ยวอ้อนจับหิมะก่อนนะคะเพราะว่าวันนั้นหิมะตกมันก็เออนุ่มอยู่เพื่อนๆเราต้องสัมผัสหิมะก่อนที่เราก็จะกระโดดนะคะเพื่อนๆไหนๆก็ถือโอกาสแล้วนะคะไหนๆก็ถือโอกาสแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกระโดดหิมะไปหนึ่งจึงให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันเนาะดีไหม เหนื่อยจังเลยนะคะเพื่อนๆโดดเล่นๆให้เพื่อนๆดูนะแล้วเดี๋ยวอ้อนไปทำคลิปอีกรอบหนึ่งดีไหม แป๊บหนึ่งนะ ตั้งกล้องก่อนนะ หาที่ตั้งก่อนนะคะ ไม่งั้นโทรศัพท์จะเสีย เงินก็อยากได้อะไรก็อยากทำนะคะเพื่อนๆต้องสละตะชีวิตให้ถูก โดดหิมะไหมโดดหิมะไหม นะคะโดดเล่นๆสนุกดีเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวเรามาโดดหิมะกันเลยนะ เดี๋ยวมาเราโดดหิมะกันนะ หนึ่ง <laughs> สนุกดีค่ะวันนั้นโดดไปแล้วสนุกมากโดดอีกเนาะ ติดใจติดใจ ฮ่า ฮ่า ตรงนู้นนะเอาตรงที่มันเยอะๆ ทำใจไม่ได้ <laughs> เอาอีกที <laughs> เพราะมันมีตรงนั้นมีรอยบุ๋มเก่าตลกมากอีกทีนะ ไม่มีคนดูเลยไปก่อนดีกว่า <laughs> แผ่นเนิบดีกว่าเดี๋ยวทำเป็นช็อตคลิปวิดีโอสั้นดีกว่านะเดี๋ยวไปโดดหลังบ้าน เน็ตไม่พอเน็ตไม่ถึงนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะเดี๋ยวไปติดตามอ้อนได้นะ <sighs> หนาวจังเลย นะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าดีกว่าไหม เฮโดสวัสดีคุณภาคนะคะสวัสดีลูกหนอนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวไปทำธุระก่อนนะ บ๊ายบายเฮโด